สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถคลิกไอ 110ป้ายทะเบียน 16 นะครับ 16 นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ การขโมยเราคงจะติดไว้ตรงคอตรงนี้นะครับ ลำโพงก็อยู่ในนี้เนาะสายไฟก็จะไม่โดนคอรถอยู่ตรงนี้เลยนะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาจะใช้ไขควงผีนะครับ เจียแหลมๆนะครับ แทงที่รูกุญแจเรานะครับ แทงปุ๊บเขาจะบิด จาก off ไปที่ on รูกุญแจจะพังนะครับ แต่รูกุญแจพังปุ๊บแต่มันจะเหมือนเราเปิดกุญแจรถเขาก็สตาร์ทรถไปเลย ดังนั้นผู้ผลิตเขารู้แล้วว่าทำไมเฮ้ย มันมาขโมยรถมันแบบนี้พวก Honda ก็เลยทำที่ปิดรูกุญแจมาครับ ปิดรูกุญแจไว้เพื่อไม่ให้โจรมาตอกเนาะ แต่ให้ดูในคลิปดีๆ ตอนนี้โจรเริ่มฉลาดแล้วเขาก็เอาแม่เหล็กฝังตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็ก4จุดนะครับ โจร อันนี้เป็นแม่เหล็กแบบอ่อนนะครับ เราเปิดของเราได้ แต่ไม่สามารถเอาลูกกุญแจเราไปเปิดคันอื่นได้ แต่โจรมันรู้แล้วมันเป็นแม่เหล็กแบบอ่อน โจรก็ฝังแม่เหล็กเต็มนี่นะครับ ให้เป็นแม่เหล็กแบบแรงนะครับ ก็เลย เปิดได้ทุกคันนะครับ ถึงปิดมาก็แก้ไม่ได้แล้วเนาะ ก็เอาแม่เหล็กตัวเองไปเปิด เปิดได้ทุกคัน การขโมยผม พิเศษกว่าชาวบ้านเขา กดล็อกปิดเสียงนะครับ กด2ครั้งนะครับ ดูนะครับ ตึ๊ก ถ้าใครโดนรถนะครับ รถจะไม่ร้องเนาะ จะไม่รบกวนชาวบ้าน การขโมยทั่วไปโดนรถหน่อยก็จะร้องเนาะ จะดังต่อเมื่อ การขโมยผมจะไม่ร้องเลย ฝนตกฟ้าร้องก็จะไม่ดังละ ขี่รถตากฝนอะไรก็จะไม่ร้องละ จะดังต่อเมื่อมีมันจะกระพริบแป๊บๆแล้วก็หายไปเนาะ มันจะดังต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่เป็นกุญแจผีเนาะ แทงที่กุญแจรถเรา เดี๋ยวผมจะแทงพร้อมบิด ไปที่ออนนะนี่สมมุติว่าเป็นกุญแจผีเนาะ แทงแล้วบิดพร้อมสตาร์ทให้ดูเนาะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู บิดนะฮะ บิด on ปุ๊บ สตาร์ท อ้าวไม่ต้องปลดล็อกกำ จังหวะนี้มัน เดี๋ยวผมเอาใหม่ กดล็อก2ครั้งนะครับ ตึ๊ก บ่ต้องปลดอ่ะ จังหวะดังจังหวะเราก็แทงเข้าไป เอ้ยซองนี่กำล็อก เราก็แทง สมมุติโจรใช้กุญแจผีนะครับ เอาใหม่ เมื่อกี้น้องเขาไปปลดล็อกนะ แทงเข้าไปปุ๊บ เดี๋ยวผมจะ เปิดสวิตช์จาก off ไปที่ on แล้วพร้อมสตาร์ทให้ดูเนาะ เปิดปุ๊บ สตาร์ทไม่ติดนะครับ บิดกลับก็ไม่หยุดนะ จะหยุดต่อเมื่อมาปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น แต่การขโมยผม พิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เลยเนาะ การขโมยทั่วไปขี่รถตากฝนปุ๊บน้ำเข้าก็รีโมทก็พังแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะกดสตาร์ทที่รีโมทให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตึ๊บ ติดเลยเนาะ ถ้าจะดับเครื่องก็กดปุ่มปลดล็อกนี้ครับ เครื่องก็จะดับ การขโมยผมรับประกันให้1ปีนะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com เนาะ สมมุติเราลืมล็อกรถเนาะ มีคนใช้กุญแจผีนะครับ แทงที่รูกุญแจเรา แล้วก็กดสตาร์ท เราลืมล็อกรถ ก็เข้าสตาร์ทไป